พี่น้อง พี่น้อง ถึงเฮือนแล้ว ข้อยพาเจ้ามาเบิ่งเขาเจ้าสีข้าว เอื้อยข้อยเป็นคนสีข้าวเด้อ ข้าวที่ออกมา อันนี้มันจะเป็นแกบไหลออกมาพี่น้อง มันก็จะมีข้าวสวยที่บ่ต้องหัก ไหลออกมาทางนี้ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นข้าวดำผสม แต่ว่าเขาเจ้าจะเปิดพัดลมให้เป่าฝุ่นละอองต่างๆ ออกไปทางนั้น สีข้าวเองพี่น้อง สีข้าวเอง ฮะ เออ เป็นโรงสีส่วนโตพี่น้อง
เครื่องละ 10,000 บาท
เครื่องละ 10,000 บาท สีกินภายในครอบครัวนะพี่น้อง ถามว่าโอเคบ่ มันเป็นจั่งใด ดี
ให้ฮำให้ไก่พร้อม
เฮาได้ฮำให้ไก่นำพี่น้อง เป็นโรงสีส่วนโตนะ
ฮำให้ไก่
เออ ให้ฮำให้ไก่ บางคนเลี้ยงปลาก็สามารถเอาไปให้ปลากิน ให้หมูกินเนาะ ฮำนี่บางคนก็เอาไปเลี้ยงงัวได้เด้พี่น้อง งัวก็กิน
บ่ได้เสีย บ่ได้เสีย บ่ได้เสียจักอย่าง มาได้หมด
ได้หมด พาไปพี่สาวเพิ่นสีข้าวอยู่พี่น้อง ข้อยพามาเบิ่งหน้าบ้าน หน้าบ้านเขาเจ้า มีบักยมเด้อพี่น้อง หน้าบ้าน นี่เขาปลูกผัก ใส่กระซังไว้พี่น้อง ใส่กระซัง ผักแพวพี่น้อง ไว้ถ้ากิน อันนี้ก็ต้นหอมพี่น้อง เด็ดกิน ถ้าเบิ่งตรงนี้ อันนี้ผักสะระแหน่เด้อพี่น้อง กระซังนี่ ผักสะระแหน่ หน้าบ้านปลูกผักไว้ถ้ากินพี่น้อง